KONDOsan.
การเตรียมงานฉลองปีใหม่ได้เริ่มขึ้นในพระราชวัง ห้องโถงและทางเดินถูกตกแต่งทั้งหมด และทุกอย่างก็พร้อมสำหรับค่ำคืนที่แสนวิเศษ
นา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 
เจ้าชายกำลังร่าเริงอย่างที่สุด เพราะเขาชอบการฉลองปีใหม่มาก
วันดีเจ้าหญิงของฉัน วันนี้สดใสมากเลยใช่ไหม
เห็นท่านมีความสุข ฉันก็มีความสุข
ไม่สุขได้ยังไง มันเป็นวันที่ฉันชอบที่สุดเลยนี่นา
ท่านชอบอะไรในวันปีใหม่ที่สุดเหรอ
หิมะตก ผู้คนมารวมกัน อ่า ทุกคนมีความสุขและเต็มไปด้วยความหวัง
โอ้หวัดดีโรซา
สวัสดีเจ้าชาย ทำไมท่านออกมาตากลมหนาวล่ะ ง่ายจะตาย ของขวัญใช่ไหมล่ะ
แน่นอนค่ะ ใครบ้างไม่ชอบของขวัญกันน่ะ
ฉันบอกพระราชาไปแล้วว่าอยากได้ของขวัญราคาห้าร้อยเหรียญทองน่ะ
แต่ราคาของของขวัญมันไม่สำคัญเลย สิ่งที่สำคัญคือมันมาจากหัวใจ
ใช่ใช่แน่ละเธออาจอยากได้กวีเป็นของขวัญ ฉันอยากได้ทอง
พูดถึงของขวัญนะโรซ่า ฉันอยากให้คุณช่วยหน่อย
ช่วยอะไรไม่ทราบ
เจ้าหญิงพาโรซ่าไปที่โรงนา
อ้าวมาที่นี่ทำไมเนี่ย
นี่เป็นของขวัญสำหรับเด็กในอาณาจักรนะสิ
แล้ว
มันมีเยอะแยะเลย แล้วก็ชิ้นใหญ่ด้วยคงต้องขนหลายรอบ ต่อให้ใส่รถม้าก็เถอะ คุณมีวิธีที่ง่ายกว่านั้นไหมล่ะ
อืม นี่ น้ำยาลดขนาด และก็น้ำยาขยายขนาด บอกให้ทหารหยดสีฟ้าเมื่อขนย้ายมัน และสีแดงเมื่อส่งมอบของ
คุณเยี่ยมมาก ขอบคุณนะโรซ่า
บอกพระราชาด้วย <laughs> ฉันพูดจริงนะ
ได้ฉันจะบอกให้
เออนี่อีกเรื่องหนึ่ง เตือนเขาว่าห้ามใช้น้ำยาพร้อมกันนะ
ทำไมเหรอ
อืม ไม่แน่ใจ แต่รับประกันได้ว่าออกมาไม่สวยแน่
ซินเดอเรลล่าให้น้ำยาทั้งสองกับทหาร บอกวิธีใช้ให้กับพวกเขา จากนั้นนำน้ำยาที่เหลือไปกับเธอด้วย
ฮะเฮ้ยเฮ้ยซินเดอเรลล่า
ไงพ่อฟู มีอะไรเหรอ
ทุกอย่างพร้อมแล้ว
พร้อมแล้วเหรอ งั้นไปกันเลย เจ้าหญิงและโพฟูเข้าไปในครัว ได้กลิ่นของอบเชย ซึ่งหอมน่ากินมากๆ
แป้งอบเชยเสร็จแล้ว ส่วนไส้อยู่ทางนั้น เชฟโพฟูพร้อมให้บริการคุณผู้หญิง
แป้งนุ่มมาก ส่วนไส้ก็ดูยอดเยี่ยม และลูกอมหลากสีสัน พวกมันดูน่าอร่อยจริงๆเลยนะ
งั้นก็มาเริ่มกันเถอะนะ แล้วเข้า
เจ้าชายจะชอบของขวัญชิ้นนี้ ฉันจะทำบ้านคุกกี้อบเชยแสนสวยให้กับเขา
อืม ฉันจะขอลองชิมบ้างได้หรือเปล่า
ถ้าเราทำใหญ่พอก็ได้เลย บางทีทำบ้านสองชั้นน่าจะดีกว่าเนอะ เจ้าหญิงและโพฟูทำตัวบ้านขนมให้เสร็จซะก่อน พวกเขาถึงกับตกแต่งด้วยเฟอร์นิเจอร์ขนาดจิ๋ว บ้านที่พวกเขาทำดูน่าอร่อยอย่างเหลือเชื่อ บ้านของเราเสร็จแล้วล่ะ
โอ้มันดูน่ากินมากเลย ฉันอยากกินหน้าต่างทั้งหมดเลยละ
<laughs> มาเถอะ เรามีงานให้ทำอีกเยอะเลย เมื่อเจ้าหญิงและโพฟูออกจากครัวเพื่อไปช่วยเตรียมงานต่อ เซราที่แอบฟังอยู่ตอนแรกก็ออกมา พวกเขาทำบ้านคุกกี้ให้เจ้าชาย ฉันจะอบเค้กที่ยอดเยี่ยมให้ดูบ้าง แต่ฉันไม่รู้วิธีอบขนมเค้กนี่นา อืม อาจจะมีสูตรอาหารอยู่แถวนี้ก็ได้นะ ในที่สุดเซราก็พบสูตรอาหาร และเธอใส่ส่วนผสมทุกอย่างที่อยู่บนโต๊ะลงไปในแป้ง รวมไปถึงน้ำยาย่อและขยายขนาดด้วย นี่มันสูตรอาหารอะไรกันเนี่ยแป้งย่อส่วนและขยายใหญ่ขึ้นอย่างต่อเนื่อง แต่ในที่สุดเซราก็ทำเค้กที่สวยงามได้อย่างที่ต้องการในคืนนั้น ทุกคนมารวมตัวที่โต๊ะเพื่อร่วมงานเลี้ยงอาหารค่ำ เจ้าชายมีความสุขมาก เจ้าชายจะเป็นเกียรติมากถ้าท่านรับของขวัญจากฉันนะคะ
เราไม่ควรเปิดของขวัญก่อนเที่ยงคืนนี่
ของขวัญของฉันรอนานแบบนั้นไม่ได้ นำเข้ามาเลย ทหารสองคนนำเค้กของเซราเข้ามา มันดูดีทีเดียว
ขอบคุณเซรามันดูน่าอร่อยมากฉันอยากชิมดูสักชิ้นน่ะ
ขณะที่เจ้าชายจะตัดเค้ก เค้กก็พองขึ้นมาเหมือนบอลลูน และในที่สุดก็ระเบิดแล้วก็กระจายไปทั่วห้อง เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ตัวฉันหด
เซราขยายตัวเจ้าชายหดเล็กลงโต๊ะอาหารใหญ่ขึ้นและเก้าอี้ก็หดด้วย คนในราชวังครึ่งหนึ่งตัวเล็กจิ๋วอีกครึ่งตัวใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่ม
โรซ่าทำอะไรหน่อยเถอะ
น้ำยาจะหมดฤทธิ์ในตอนเช้า โชคร้ายจริงๆที่ฉันทำอะไรไม่ได้เซราลูกทำอะไรลงไปเนี่ย
ฮะ ฉันยังไม่ได้กินของหวานสักคำเลยด้วยซ้ำ
ของหวาน ใช่ฉันมีความคิดดีๆแล้ว ซินเดอเรลล่านำบ้านคุกกี้ของเธอออกมา เจ้าชายนี่เป็นของขวัญจากฉัน
ว้าวมันอัศจรรย์มาก แต่มันไม่มีค่าเลยถ้าเธอไม่อยู่กับฉันนะนะ
ฉันจะไปกับท่าน ซินเดอเรลล่าเทน้ำยาย่อส่วนที่เหลือบนตัวเองและโพฟู สุขสันต์ปีใหม่เจ้าชาย
สุขสันต์ปีใหม่เจ้าหญิงของฉัน
แต่ทำไม ทำไมฉันน่าจะหดไปด้วยนะ <laughs>